ภูเขาเล็กๆพื้นที่มีความลาดเทปารกลางให้ทุกท่านได้สัมผัสทัศนียภาพสังงามกิจการต่างๆในพื้นที่แห่งนี้เปิดดำเนินการเมื่อวันที่13สบายดีเดี๋ยวนี้เขาก็อยู่สิ่งปากเสียงหลายแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็อยู่บอฮงไปบินกันเลย อันนี้คือบอลขักอาหารเดลยแล้วก็ห้องก็จะต้องย่างไปในนึงแล้วถึงจะฮอตบอห้องนี่เดอร์คือบอห้อง <c oughs> นี่เดอร์มันเป็นบอปลาป้า ห๊ะโอ๊ยล้าสิมาอีก10ครับหารแล้วหารแล้วนู่นก็มีปลา oh, wan ahantan wonder wan ahantan know wong wapum wah chukert oh Alcohol ifa aren ah Parents ah but yeah เดี๋ยวนี้เาก็จะไปสถานีที่ซ่องแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เากดจะได้ไปถ่านีือ่รงแล้นะหรือว่าจิตจหลงในบทอนะครับ๋ทสก็จะมี่ชุดเ่อยอย่าไปถ่ายท้สุดที่ซ่องเนาะบงมืเลยก็ทางนตรนี้นะครับเดินเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับโอ้โหโอ้รั โอ้ก็เราจะฮอลแล้วสิอุ้ยฮอลลวเดี๋ยวจะจอดจุดนี้นะครับให้ทุกท่านถ่ายรูปกันก่อนนะคะประมาณสิบห้านาทีนะครับนี่คือสถานีจุดที่้องเนาะเขาอยู่นี้เนาะแล้วมันก็เป็นเส้นดอกไหม้เ่าก็จะไปแทงหูถึงจุดลเดี๋ยวนี้เขาก็ฮอส่วนดอกไหม้แล้วเนาะมาเบิ่งกันเลยทุกคนงามโบ อันนี้ข้าตัดเยี่น่ะคืออันนั้นเองนะแม่โอ้ยแม่เงินหมดไม่ให้ข้าจะพูงเนี่ยเดี๋ยวแม่หาที่เป็นผู้ประสบภัยเลยเป็นนั่งต้องเยี่ยวเราเป็นผู้ประสบภัยเนาะงามบอทุกคนดอกไม้เดี๋ยวนี้อยู่สถานอีทีซองแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ฮองกอฮอนเซ่นดอกไม้เลยเนาะทุกคนงามบอ เดี๋ยวนี้เขาก็จะย่างไปหอสุดพุ่นเนาะไปให้ทุกคนเบิ้งรอกไม้เนาะอุ้ยก็หลุดเขาก็ไปเบิ้งนี่เลยนะทุกคนฮอาแล้วเดร์สุทานนิช่ซองเดี๋ยวนี้เขาก็จะไปขี่ศิษะอุ้ย มีมีอันบางเลยเ้าสิบห้านาทีแล้วเขาก็มาเบิงดอแล้วหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะนี่เด้อดอกไม้งงานจะมีมีน้อยเดี๋ยวเด้อน่ะนี่นี้มากระยำเือแล้วอันนี้งามแล้วกับท้งพู้นที่เมื่อกี้เราไปถ่ายเนาะนี่ก็คือดอกไม้เนาะ ชิมุกี้เมามันเข้าไปทางในพุ่นแต่ตอนนี้เขาก็ออกมาแล้วเนาะแล้วมันก็ยังมีทําอีกแล้วก็มีรถนี่มีทามําเนาะคือทํามจำบูมเมนทาํามันมีทางซอดอีกเนาะนี่มันก็คือบนเสื้ออาหารเอ้ยเดี๋ยวนี้เขากกำลังจะไปทำเนาะอุย้ยพอดเวลาเลนาะไปไป นี่ก็คือทำเนาะทำมจะมาเป็นทำพคองเทนเนาะมันไม่มีถังซอสอุ้ยมนกิจิอ่ะนะมิโอบไมเจียมิโอหนอกะนี่อันนี้เป็นกระจกเอ้ยให้กระจกนเีย,น,น,ยนี่เป็นกระจกเนาะแล้วมันก็จะมีส่วนดรงไม้แล้วก็ซึ่งมันจะมีขนดแบบบงมินะหอมสูขาสีท่านิที่ทราแล้วเนาะบา,บายบาย

เดี๋ยวนี้เขาก็กำลังจะไปส่วนสัตสซ่ามีที่ซ้านเนาะให้เขาจะวักกับมาเนใจเด้อ ทีซ้ำแล speaker, up, ้วเนาะเกียมลงเลยเดี๋ยวนี้เขาก็ฮอสทีซ้ำแล้วเนาะเฮอยู่นี้เมื่อกี้เฮาทีเน่งอยู่นี้แล้วเฮาก็มาทีซ้ำแล้วฮอเคยมาฮอทีซ้ำเนาะแล้วเขาก็จะมาเบิร์กกับน้ากันดนะเดี๋ยวนี้เขาก็ฮอนี่ที่รามาลายนี่คือมาลายก็กจิราเนาะเคยมาแล้วสองซ้ำหาสี่ห้าหกเกือบแล้วตีบุลเล่ จชี่ยฮาก์เจรติจีรักอน้าบ่อิจีรักบูเล่เดี๋ยวนี้ฮาวก์มาอยู่ส่วนจีรักกับมาลายแล้วเนาะจีรักเนาะอู้นกไม่ยังอยู่ไหน่ะมันขี้เนาะ้้ยยมาลายอันนี้ดิอันนี้เนี่ยอุ้ยมาเป็นกูอันนั้นเนาะกูมาเจอ เดี๋ยวนี้เขาก็จะเอามาให้อาฮ่ากลับมาไล่เนาะมาเจอนี่มาไล่มาไล่เว้สุดเด้อโอ๊ยอีรับคีรับปอดจะเล็ก จ you know, ิราจิรามาหารจิราจิรนี่คือจิราเนาะเราก็จะไปทิสถทานนนเนาะซื้อบองอะนี่ก็ติดข้างแก้วไว้แต่ลแก้วค่ะตามด้มยเป็นล้อนโ้ย50บม่ เดี๋ยวนี้เฮาก็กำลังจะมาซื้อเฮาก็ซื้อเออ,อาหารเนาะให้ป้อนลูกน้อยของตัวสัตว์เนาะไม่กินเจอเลูหู้เนาะไม่กินเจอได้เหรอเาเฮาก็จะมาป้อน,นอกเ,กววเนาะเกอกเนาะคำเตือนระวังสัตว์กัดนะฮะกอ,อ

Wah, na. Na kau pernah makan di dalam kaca koki na. Kaca koki berjuta di na. Kemarai sud. Biar saya pergi niefa kamu. Hei, cakap ini. Ini na. Ini kini. Ini kini. Ew, makan selesai na kini jadi should... apa ni kima? ini jadi apa? ini zoom jumpai kau -huh. tu katai no rabbit rabbit you nai. jisai oh han han <tis> hello rabbit Ipon kan-kan ni. Ipon ni. Ipon ni. Mulam, mulam, mulam. Mulam, Ni, ni, ni. Ini น่ะนี่น่ะชิป Ni นี้ mungkin. นี้นี่บ่มันกินอุกกินๆๆๆ mana? แล้วเฮาก็จะป้อนอันนี้เหมือนเนาะแซ่ Betul, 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 betul. Dia ni aku kata dah agak студan. Masanya, stage rezeki. Kisah tangan pun dah sedikit. Kenapa? Bilangan sedikit tapi terkenal Dsengrih. Masanya tadi pun bagus maara Copy kata, set panjang beer bagia, padang, jadi kita sendiri kname. Dia kata hari ni mungkin mesti Mek conos.

น <S preach science> ี่เขาจะปอนอยู <scale studies park diet> ่น <our il> um <musician> oh, ี่เองสุดท้ายไม่ควรทักกินเลยอย่าปอนบนนี้อ่ะนะปอนเนี่ยอุ้ยนี่ Wala ini saya juga Hati kita. Hati kita. Masej. Hah, terdapat Apa yang ke depan dido. Kenyalahan anda? Terima kasih banyak- banyak madu dan surga. dia foto-foto dengan kena teman. 60. มาเล็ดพันตัวเอาแล้วก็เอาห้องกระต่ายสจะพอเวลาแล้วไปเพสุเสตวันนี้เดี๋ยวนี้เราก็กำลังจะไปสถานีที่สักซีซีเลนเนาะเราก็เป็นซีซีเป็นสถานีสุดท้ายเนาะแล้วก็มีน้ำนิดนิดเราจะพอไปถ่ายซีซีเนาะ เดี๋ยวนี้ตอนนี้มันก็เป็นบอลที่ชีสลิงเนาะมนกะซู้บออนจจอยากขีแต่เพอก็ไม่ให้ขีเนาะหัวก้าขีมันไก่เนาะพอมาลงหุ้นนี่มันมีน้ำอีกเนาะม่ไม่น้องน้ำอีกเนาะทุกคนน้องน้ำน้องน้ำมะกะไส้แล้วก็มะกะฟ้าเนาะฟ้าขีเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ มาดู่สวสาแล้วเด้อเขาก็จะไปไทายฮูกับพี่น้องเนาะก็ไล่อยู่มันก็เป็นหานซาไทยอยู่รูมี้เนาะะไทยฮูก็อะไจังแตกกันละูกโอ้สองคนฮักก็ลงเป็นลุงแล้วเนาะแล้วเป็นลุมก่อนหมู่ละฮักก็ไปดทงุงก่อนเนดะ้อทุกคนมาบังวิวนี่คือจุดไฮไลท์คล้องไรซิงปาร์ค เนาะทุกคนมาเบิ้งแม่งงามบ่มาแม่มาเลี้ยงลวดตัวมันตกลงแล้วต้นตกแล้วที่บึ้งแม่ทุกคนงามบ่ได้ทายหงกอนนีเฮาก็จะไปชมวิวเนาะไปกันเลยเฮาก็ไปลงไปลุมบอก นบ่ทุกคนนามบ่มาพวกนี้ก็ได้นี่ทุกคนมีดอกไม้อีกแล้วนี่ทุกคนมีดอกไม้แล้วก็มีสาแล้วก็เดี๋ยวนี้ฟ้ามืดแล้วเนาะแล้วก็เรนเลาะไล่บายบายเขาก็มาเจอกันใหม่ยู่มืออื่นในทีอีพีต,พต่อไปเนาะก็คืออีพีซองอยู่ในทีนาริตะเนาะ บายบายอันนี้ก็คือจุดบอลสุดท้ายเนาะก็คืออยู่ที่จุดสุดท้ายแล้วเนาะแล้วก็อาทิตย์ก็จะไปทายหูมัมนก็มันก็เป็นตัวซิ่งเนาะแล้วก็อาทิตย์ก็จะไปทายหูนำกันเนาะอันนี้ก็คือไฮไลท์ซิ่งพาร์คเสียงลายเนาะแล้วก็ถ้าผููได้มาแล้วก็ต้องมาทายหูอยู่นี้เนาะ อทิตย์ก็จะพาไปเบงปองของมัมเนาะแล้วก็พาไปเบิ่งสิ่ง